สาธุ อ่ะงั้นเรา ได้แล้วเนาะแล้วก็มันก็สมควรเวลา ก็ การที่พวกเราได้มาตรงนี้เนาะพระอาจารย์ก็ว่า มันเป็นเรื่องสำคัญนะ สังเกตไหมว่า คนเยอะแยะมากมายกับไม่ได้เข้ามาอบรมเหมือนที่เราทำอยู่ หรือเราไม่ได้มาทำงานที่เราทำ ทำไมเราถึงได้มาทำงานเหล่านี้ ทำไมเรามาทำงานอย่างนี้ หรือมาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ นั่นมันเพราะว่า เราจะเคยปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตาม แต่เชื่อเถอะว่า ทุกอย่างมันไม่มีคำว่าบังเอิญ มันเป็นด้วยกรรมและผลแห่งกรรม และสิ่งนั้นมันเป็นของเรามาตลอด ก็คือเราอาจจะเคยตั้งจิตอธิษฐาน ที่จะบำเพ็ญ บารมีในการที่จะช่วยเหลือผู้คน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งแห่งการบำเพ็ญบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ หรือว่าเป็นบารมีแห่งการที่จะเข้าถึงความพ้นทุกข์ เราจึงได้มุ่งที่มาทำเรื่องนี้ ที่จะสนใจในเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าเรามองดูดีๆ นั่นคือโอกาสแห่งการที่ได้ทำบารมีของเราให้มันเต็มเร็วขึ้น แม้นยากลำบาก ก็ขอให้เข้าใจเถอะว่าขันติบารมีก็ต้องมา วิริยะบารมีก็มาช่วย อุปสรรคมันเยอะ ปัญหามันมาก ก็ปัญญาบารมีก็จะเข้ามานะ เราจะมีปัญญา มากมายดังเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคา ที่จะมีกุศโลบายในการช่วยเหลือผู้คน ให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก เราจะมีความอดทน แม้จะยากลำบากทางกายแค่ไหนก็ตาม และจะมีความอดกลั้น ต่ออารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดใฝ่ต่ำที่จะเข้ามาครอบงำเรา เราจะอดกลั้นต่อสิ่งเหล่านั้น ไม่ให้รู้แก่อำนาจความโลภความโกรธความหลง เราจะมีเมตตา ที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ อย่างไม่มีประมาณ อย่างไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล เมื่อเราเห็นความทุกข์ยากลำบากปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า ก็ขอให้เรานั้น ช่วยเหลือได้ ตัดสินใจช่วยเหลือได้ทันทีโดยไม่ต้องมีเหตุผลใดๆก็ได้ และสุดท้าย เราจะเป็นผู้ที่ รู้จักวาง ทุกอย่าง เมื่อจบแล้วจงปล่อยให้ความดีเหล่านั้นออกดอกออกผลด้วยตัวของมันเอง อย่าคาดหวัง อย่าหวังว่ามันต้องเป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการ เพราะถ้าเราหวังอย่างนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บ เราจะผิดหวัง ซึ่งนั่นไม่ใช่การช่วยที่บริสุทธิ์ นั่นจะไม่ใช่การทำกิจอันบริสุทธิ์ แต่เป็นกิจที่มีความเป็นห่วง อีกกิจที่ไม่มีผลมาก แต่ถ้าเราไม่หวัง เราปล่อยวาง กิจมันจะใหญ่ นั่นจะเป็นมหาอานิสงส์ สิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดนี้คือ ขันติเมตตาปัญญาวิมุตติ ซึ่งเป็นคุณธรรมแห่งพระโพธิสัตว์ ขันติเมตตาปัญญาวิมุตติ นี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะขอให้เราตั้งใจตรงนี้เอาไว้ให้ดีเนาะ ก็ท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดที่ถูกต้องด้วยศีลและธรรม และไม่เป็นไปด้วยการเบียดเบียนตนเองไม่เป็นไปด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นก็ขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกท่านได้มีชีวิตที่ยืนนานเพื่อมีโอกาสให้ทานรักษาศีล เจริญสติสมาธิภาวนา เพื่อจะมีโอกาสเข้าถึงธรรมเบื้องสูงแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือการพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงในปัจจุบันในชาตินี้หรือชาติใกล้ๆนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับ ก่อนจากกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาอีกนิดนึงนะครับ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ทุกงานนี้เนี่ยถ้าจะไม่ได้เกิดจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณนัทด้วยนะครับ คุณนัทก็เป็นอาสามาเป็นผู้ประสานงานจัดการอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราทุกคนนะครับ เชื่อมโยงกับหลายกลุ่มก้อนหลายหน่วยงานหลายองค์กรเพื่อที่จะทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับ คุณนัทก็เลย อยากจะขอโอกาสนี้เป็น ตัวแทนของพวกเรานะครับ ได้แสดงความ ครับ ครับ
ก็ดีใจอะค่ะ แล้วได้นำพาทุกคน ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอยู่แบ็คอยู่ด้านหลังนะคะ ก็เห็นทุกท่านแล้วก็ทำ ทุกมันคือปิติอะคือนั่งอยู่ข้างหลังเงียบๆแต่ก็เราก็เห็นหน่อเนื้อเชื้อที่แบบพระอาจารย์แล้วก็คุณชัย ที่ได้ทุ่มเท พวกเราได้ทุ่มเทแม้กระทั่งสถานที่นี้เนี่ยซึ่ง ให้สถานที่ที่สัปปายะกับพวกเรา แล้วก็สิ่งที่ความรู้ต่างๆเนี่ยมันหาไม่ได้อีกแล้วอย่างเหมือนพระอาจารย์บอกท่าน ที่พระสมุทรเจดีย์บอกเราว่าไปคอร์สไหนๆก็ไม่เหมือนกันก็คือนั่นก็หลงเสน่ห์เดิมทีเนี่ยคุณชัยเนี่ยก็จะให้กับพระอาจารย์เนี่ยก็จะให้ความเมตตาพระอาจารย์ก็เคยปฏิบัติกันเรื่อยๆกลับมารู้สึกตัว ยังถามพระอาจารย์เลยว่า ธรรมะของพระอาจารย์เนี่ยมันซ้ำๆ แต่ไม่มีความเบื่อเลยอ่ะเพราะพระอาจารย์ก็อยู่ในคอร์สธุดงค์ ที่อาสมมาตาด้วยก็ยังปรารภกับพระอาจารย์เลยว่าพระอาจารย์มุกเดิมๆทุกอย่างเดิมๆแต่มันเปลี่ยนไป ความละเอียดความรู้หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปและได้ธรรมะสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็คุณชัยจะเป็นคนไขก๊อกของนัทเองก็คือนัทเป็นคนกลัวคนไข้กลัวคนแก่กลัวสกปรก กลัวเชื้อโรคกลัวทุกอย่างคุณชัยบอกคำเดียวสั้นๆว่า เมตตา จบเลยค่ะจากนั้นเนี่ยก็ได้ธรรมะจากคุณชัยเหมือนกันก็เลยหลงเสน่ห์ของคนไข้แล้วก็เวลาข้อไหนๆเนี่ย ก็ตอนนี้ก็คือเฉยแต่มาทุ่มเทให้กับ ICU เพราะเป็นอะไรที่รักอะแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยกระจายก็อยากจะทำเจตนารมณ์ของพระอาจารย์ว่าภายใน7 ปีจะให้เครือข่าย ทั่วประเทศไทยก็พยายามเชื่อมโยงเท่าที่กำลังจะได้ก็ happy ค่ะแล้วก็ยินดีกับทุกท่านที่ว่าได้ประสบการณ์ที่ดีตรงนี้เนี่ยแล้วก็นำไปใช้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการที่จะจัดไปแต่ละที่ ไม่เหมือนทุกที่ทุกที่ที่เขา อบรมแล้วก็กลับไปความรู้มันก็จะหมดไปเพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้เข้าห้องในราย ICU รวมนะคะรวม ICU ใหญ่นะคะก็เรียนเชิญและตรงนั้นเนี่ยจะมีสาระ ต่อเนื่องแล้วก็จะมีการเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลต่างๆเข้าไปเยี่ยมเข้าไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นได้ ติดตามอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออาจาริยบูชาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเชิญพี่ประภัยศรีเป็นตัวแทนในการ มอบปัจจัย แล้วก็ทีมเพื่อนๆที่ถือสังฆทานตรงนี้ก็มอบให้กับพระคุณเจ้าด้วยนะคะและเดี๋ยวเราพร้อมกันสาธุพร้อมกันสาธุการพร้อมกันค่ะให้พี่ประภัยศรีมา พร้อมกันนะคะ1 2 3อย่าพึ่งค่ะ เข้าประจำที่เลยค่ะใครที่ถือกระเป๋า
เดี๋ยวฝั่งนู้นขอเป็นผู้ชายอ่ะสอง
1 2 3สาธุ อันนี้เป็นของชมรมยุทธิกาค่ะฝากมา คู่มือพระภิกษุ แล้วก็ขาดไม่ มีสถานที่ดีๆนะคะก็ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าภาพร่วมนะคะไม่ใช่นัดคนเดียวนะคะก็ขอเรียนเชิญตัวแทนของฐณิชาค่ะ พี่วิมลแล้วกันนะคะพี่วิมลเรียนเชิญพี่วิมลด้วยค่ะ ตัวแทนของฐณิชาค่ะก็พวกเราทั้งหมดนี้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะคะมอบเงิน 35,000 บาท นะคะแล้วก็กระเป๋านี่กระเป๋าแห่งความสุขก็คือของโรงงานนัดเองเนี่ยไปทำกระเป๋าแล้วน้องออฟเขาอยากได้มากก็เลยให้เขาสมใจในงานนี้ จีบมานานแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ และอันนี้ก็ หลังบ้านนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มีอาหารอร่อยแล้วก็การบริการที่ดีนะคะขอเรียนเชิญคุณชัยมอบตัวขอตัวแทนของผู้บริการนะคะ